สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ความตั้งใจคือจะปล่อยให้มันตายอย่างทรมาน ซื้อมา 14,000 บาทนะคะ ซื้อมาต้นทำซ้ำนี่ค่ะ ซื้อมาต้นซ้ำนี่ 14,000 บาท ต้นนี้คือต้นอะไร ต้นอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยจำชื่อมันไม่ได้ที่มันเป็นชมพูชมพูอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร เราไม่รู้
ชื่ออะไรอ่ะ
รากเขาแบบแตกหน่อ
ใช่ มันชื่ออะไรวะ อ่ะกด stop ก่อน โอเคค่ะ ไปเปิด Google มาแล้วนะคะ Serendipity ด่างชมพู คุณดูสิคะ มันชมพูไหมคะ มันไม่ชมพูค่ะ ก็เลยเกิดความโมโหว่าแบบ มึงไม่ชมพูงั้นมึงก็ตายไป แล้วก็เลยแบบขุดมันขึ้นมาจากดิน แล้วก็ปล่อยให้มันตายอย่างชองชาก็ต้องขอโทษคนที่รักต้นไม้ด้วยนะคะ ที่ทำคลิปนี้ออกมา รับไม่ได้ก็ร้องไห้ไปค่ะ อ่ะ มาแต่ว่าด้วยความที่ สงสาร อย่างน้อยฉันก็มีจิตใจเมตตาอารีอุปถัมภ์รับรอบ ฉันจะปลูกเขาใหม่ก็ได้ เพราะว่าเห็นเขาสู้ชีวิตนะ เห็นเขามีอีรากขาวๆขึ้นมานะคะ ฉันก็จะ ดึงมันออกนี่ ดึงมันออกไปเลย ให้มันเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ดึงอันรากอันเน่าเสีย คือแบบเลี้ยงไปแล้วไม่ชม คือไม่ต้องการที่จะขายเอากำไรเลยนะ แค่ต้องการที่จะมองให้มันเป็นสีชมพู เพราะเป็นคนชอบสีชมพู แต่มันไม่ชมพูให้อ่ะ
นี่ไงดูจากกางเกงก็รู้แล้ว
มันไม่ชมพูให้อ่ะ มันก็เศร้านะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดิน นี่ค่ะ ดินนี้ก็ผสมไว้แล้วนะคะ ดินก็ไม่ใช่ถูก บอกเลยว่าคนที่รวยคือคนที่ขายอุปกรณ์ดิน อย่าเล่นต้นไม้ให้ไปเล่นเป็นคนขายอุปกรณ์ ปุ๋ยนะคะ
<laughs>
นี่ดินอะไร นี่กรวดนะ นี่อะไรไม่รู้อ่ะ บอนบอนดินเผามวลเบา อ่ะ ไอ้ขาวๆนี่เขาเรียกอะไร คือฉันจำไม่ได้จริงๆ ช่างหัวมันเถอะ นั่นแหละ <laughs> แล้วมันก็เนี่ย นี่อันนี้ดินภูเขาไฟ เป็นดินมวลเบา แล้วก็นี่มีอีทองทองนี่ คนละคลับเปเลอร์อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง มิวมิวคลเคลอะไรช่างมันเถอะ <laughs> ปาเราจะไปเอาน้องลง ทำดินให้มันแฉะๆ ทำดินให้มันแฉะๆร่วงหมดเลย ปิดน้ำหน่อยจ้า กลัวทำครัวต้องใช้ที่คีบ ทำสวนก็ต้องใช้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาวางลงไป ชึบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอาดินสูตรผีบอก เออ ไออะไรเขาเรียก White Milk Cooper ไอขาวๆเรียกอะไรวะ สแกมเบอร์เหรอ <laughs> กูเลยกูปลูกต้นไม้จริงปะเนี่ย เอามาเลยลูก มาลูกมา เออ โอมตะสีตะสามหาตะลีตะลา นะคะ จงโตจงโต ไม่โตมึงก็ตาย อยากมีชีวิตรอดมึงก็สู้เอา เนาะใช้ชีวิตอะ่ะ เกิดมาเป็นต้นไม้แล้วอะ่ะ สู้เอา นี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้คือมูลค่าคือหลายบาทมาก ต้นไม้ก็แพง อุปกรณ์ก็แพง ดินก็แพง โรงเรือนก็แพง
แต่ขาย
ขายไม่ได้ ถูกอย่างเดียว ถูกอย่างเดียวคือกูค่ะ
แถมอย่างเดียว
แถมค่ะ โอเค มีคนถามว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วทำยังไง เสร็จแล้วทำไงไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ดิฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าปูหินไว้เพื่อที่จะให้น้องรักษาความชุ่มชื้นอยู่แล้ว ฉันก็จะเอาน้องไปตั้งตรงนี้เลย แดดลำไรอ่ะแค่นี้ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการฟื้นคืนชีพไซเลนดิพิตี้ด่างชมพู อู้หูแพงจัง <laughs> วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ว่าอีกเดี๋ยว